ช่างตุ้ยหรือว่าหัวหน้าโยธาอู่สอสมบัติปอสันติช่างตุ้ย
นี่
ตอนนี้ก็เด็กดองเหมือนกันนะ นี่ประเภทจอมพลิกล็อก คนหนึ่งครับ นะ ยกที่หนึ่งครับคนนี้ไปกับที่ 10,000 บาทครับ จากกัมพูชา แดงครับ โอ้ต้องดูว่าเป็นเด็กเขมรครับ นะ ต้องดูว่าเดินทางระบบเดินทางนี่ไกลใกล้แค่ไหนเดี๋ยวต่อยเอ้ยต่อยลำตัวต่อยขวา รับมากไม่ดีนะหัวหน้าโยธานะ นี่
โอ้นี่ครับสั้นกว่าครับนักชกฝั่งแดงครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มออกแล้ว
ยอดไอคิวธนพลรีสอร์ท
โอ้แข้งขวาครับ ต่อยขวาต่อยขวาเจ็บไปเข่าขวาไปหัวหน้าได้ขวาเด่นนะเข่าขวา ล็อกมา เย้ นี่ประเภทอ่อนนอกแข็งในไหมหัวหน้าโยธา ต่อยขวาลำตัวอุ้ยขวามา เด้ง
นักชกกัมพูชานี่ขาลุยอยู่แล้วครับแม่วันนี้สั้นกว่าครับ โอ้ศอกครับแม่ชนไปเรื่อยครับ ยอดไอคิวธนพลรีสอร์ทครับฝั่งแดง น้ำเงินนี่หัวหน้าโยธาครับ แต่ก่อนนี่เป็นนายช่างครับนี่ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้า ทีมงานช่างตุ้ยไก่ชนจากโพสีสุวรรณ
นี่ จากหัวหน้าเรียนผู้รับเหมาไหม ต่อยซ้ายขวาลำตัวครับนั่งสลับบนโอ้ยจากกัมพูชา สาวที่สองขวาขวา หัวหน้าโยธาเด้งนะข่าวขวาไป โอ้ยยัง ดอกไม่สนครับ จบยกที่หนึ่งแฟนๆครับ โอ้ยตลาดหุ้นนะครับ นี่คือยี่ห้อ KS Sport ไฟ นัดเปิดสนามครับแฟนๆครับโดย เสียจอยครับ เชิดศักดิ์บุญโช ร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์พันงามสวนนานวลวันนี้นะเป็นนัดเปิดสนามนะครับ
เลเซอร์ก็อย่าไปส่องใส่ตานักมวยนะครับ นะ นี่มาแล้วครับ น้องมิวครับ กิติยาพรบัวสอนครับ
นี่25
25 ปีครับ หน้าตาน่ารักครับ
25 35บ่
เบญจเพสพอดีครับ25เกิดหลังผมประมาณ2 ปีครับผม27
หัวหน้าโยธา ช่างตุ้ย
ปิดแฟดด้วยปิดแฟดด้วยกุหลาบดำปิดแฟดด้วยหนู
เต้นนาห้ามาลำแสกจางปางได้นี่เมื่อนั้น ปิดแฟต ยก ที่สองครับ นี่จากประเทศเพื่อนบ้านครับ ชื่อแชมป์ประสบการณ์ครับหัวหน้าโยธา นี่ประเภทสูงยาวเข่าแหลม 10,000 บาทครับ โอ้ ต้องดูว่าท้ายๆนี่ใครยุบใครย่น นี่แข้งขวาเริ่มขยับไป
หัวหน้าโยธานี่สูงยาวเอาศอกไปครับยอดไอคิว
โอ้
นี่ในครับแม่
ยแม่มีลูกขวางเสียบ ขวางไปเด้งเนื้อเข่าซ้ายนี่ทัดด้วยศอกขวาครับโอ้ยยอดไอคิวเอ้ยขวา ขวางเสาด้วยศอกขวา แม่หลากหลายกิ้งเด้งเนื้อเข่าขวาซ้ายคืน ซ้ายมา จะได้เข่าขวาไอ้ขวาง ขวาง ขวางเด้งในเข่าโอ้ยขวาไล่แขนมาขยมขวาไป ซ้าย ขยมขยมขวาคืนมา
เอานี่ยกสองครับ ส่วนค่าตัวนี่น่าจะห้องตั๋วครับห้องตั๋วนะครับ
โอ้แข้งขวาก็มา ทางด้านของหัวหน้าโยธา นั่งไม่ติดเก้และแฟนๆครับ นี่จากที่ฝนเปรยโอ้เล่นที่ต้นขาเจาะยางครับแข้งขวามาขวาคืนขวาไป
โอ้เอา แม่อย่าสะดุ้งนะอย่าสะดุ้งนะ
โอ้นี่เอาอีกมาอีกไป
โอ้ทั้งเตะทั้งมองหน้าเลยครับ
โอ้ รับมากๆไม่ดีนะหัวหน้าโยธานะ เอาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาไป ไล่แขนเด้งนะครับขวาขวามาเด้งขวาคือดูไล่แขนกดอยู่ไหมขวาเน็บไป ไล่แขนเด้ง โอ้ยเด้ง ขวามาเด้ง โอ้ย แข้งโอ้ขวาต้นขาขวาลำตัวหัวหน้าโยธาเอาขวาง ขวางเสียบด้วยซ้ายซ้ายคืนด้วยซ้ายขวา ยอดได้เอาซ้ายขวาโอ้ยเข่า จบอันสองแฟนๆจบอันสองครับ
จบจากคู่นี้ก็หารทะเลสิทธนาคากับเทพฤาษีนะครับ หารทะเลบางแล้ว 1,500
2,700ครับมาวางเพิ่มอีก 1,200 เป็น 2,700 เป็น 2,700 นะ กรรมการแดงแจ็คไปใส่ไปลอยไปอีกบัดนี้ ต่อไปยก3ครับแฟนๆครับ โอ้ย ต่อไปจะแขนข้อไว้ในปากกานี่ก็ได้ โอ้ยดูว่า 10,000 บาทครับข้างนอกนี่น่าจะหลายหมื่น
น้องสายป่านมาแล้วพี่แดง
นี่ก็อายุ
26 ปีครับ
26 ปีอาชีพ อิสระ เสรี นี่ธุรกิจส่วนตัวครับแฟนๆครับ นะ ภาษาพื้นบ้านนะทีมงานของ ทางด้านโรเบิร์ตสายควันเท่าแก่น้อยอยู่ไหนเท่าแก่น้อยนี่ สวยสวยนะที <laughs> ยกที่3แฟนๆครับครึ่งทางครับ นะ จากหัวหน้าก็จะได้เป็นผู้รับเหมาไหมนี่นะ นี่หัวหน้าโยธาช่างตุ้ยไก่ชนว่าอุสอสมบัติ นะ ยืนหลายขากับอ่อนกันด้วยเราเฮ้ โอ้ย ดูว่า 10,000 บาทครับยกที่3ก็เป็นแฟนโอ้ยแข้งขวาลำตัวต่อยขวา โอ้ลูกขวางครับซ้าย ดูว่าลูกหนักลูกแรงเด้ง ไล่แขน เขย่าเขย่าไปลูกศอก
ต้องบอกว่าตัวเล็กนี่ไล่แขนตัวสูงครับ ก็อยู่ในจุดที่ได้เปรียบครับขึ้นบน นี่ยกที่3ครึ่งทางแล้ว แดงยอดไอคิวน้ำเงินนี่หัวหน้าโยธา นี่ขวามาติดบังเอาเสียบซ้ายเอาเด้งขวาขึ้น นี่ขวาเอาหักโอ้โห โอ้ นี่เดินครับไอ้ที่เอาหวดพับนอกครับเอา อย่าสะดุ้งนะหัวหน้าโยธา นี่
แข้งขวาครับนอกได้ในเอาแข้งขวาลำตัวศอกขวาไปยอดคิวเด้งขวาหัก ซ้ายโอ้ลูกขวางเอาเสียบด้วยซ้ายเด้งนึกโอ้ยเข่าขวาซ้ายไปขวางขวาแล้วเข่าขวา จิ้มมาครับขวางไป ซ้ายเด้งแล้วเข่าขวา โอ้ยนั่งแม่ไล่แขนหมุนไปล็อก คอขวา ซ้ายมาขวางเด้งขึ้นไปเด้งซ้ายมาหักขวาขวาขึ้นโอ้ย ขวาขวาไป ขวาง หักโอ้
โอ้ลูกนี้ครับ
แม่ แฟนๆครับ ประเภทนอนนอกแข็งในครับหัวหน้าโยธา แข้งขวา ขวาลำตัวขวาคืนโอ้ยลูกขวางก็ศอกขวาไปขวาง เด้งเข่าขวาไปโอ้ย
ตัวเล็กจะลากออกมาแล้วตัวเล็กจะลากออกมาเอาซ้ายไปขวาคืน
มา ยังขวางศอกขวา ซ้ายกับขวาขวางขวางเด้งเข่าขวาไป โอ้ แม่เจียวนะจากนี้ครับแฟนๆครับ นี่ใหญ่ยุดยาย่นท้ายๆ 4-5นี่แม่แฟนๆครับ
โอ้ยังมีเวลาอีก2ยกนี่คู่ต่อไปมานั่งรอแบบนี้นะครับ คู่ต่อไปนี่หานทะเลกับเทพฤาษีลงตัวกันได้
ทีมงานหานทะเล เพิ่มไปเพิ่มมามีอยู่ 3,200 ทีมงานของเทพลือศรีสอสุพจน์นะ รวบรวมมาครับ นี่เล่นกันทวนกันพี่น้องนะ
แล้วก็ติดตามด้วยขวัญทองนะครับกับขันทองนะครับแจ้งยอดเลยนะครับ แล้วก็เพชรนครบุญใหญ่999กับแพรวพราว แล้วก็คู่10นี่เพชรกาดำกับแมกนัมแมกนัมวางแล้ว 5,400 นะครับ แล้วก็ ทางด้านของคู่ที่ 11นะครับสลาวุธจอนนี่มวยไทยกับตีใหญ่ แล้วก็12เพชรเมืองใหม่กับสิริมงคลนะครับ13ก็สลาวุธสีทอง บรรจุภัณฑ์กับรถน้ำสิทธนาคา
ดูว่าการแก้เกมครับยกที่4แฟนๆครับ 10,000 บาท นี่ผมบอกว่า ชื่อชั้นประสบการณ์เพดานบินครับ นี่อยู่ที่ไอ้เจ้าหัวหน้าโยธา ยกที่4ครับยกที่4ดูได้ แม่แข้งขวาเฉียดใบหน้าไปครับ หัวหน้าโยธาครับของไป เด้งด้วยเข่าขวาครับดูว่าใครท้ายๆนี่ยุบยันนี่เสร็จทันทีครับเข่าขวาก็แล้วขยับขวามา นี่ดูว่ากดมาครับหัวหน้าโยธา
อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับยก4ยกสำคัญครับ
ขวาขวาต้นขวาไปมาโชว์หิ้วมาเด้งด้วยเข่าขวาไปฮึบ แม่ลูกขยันลูกมันเพียรครับขวาหัวหน้าโยธาซ้าย ขวาหัวหน้าโยธา ขวางขวางเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ยเฮ้ยขึ้นมาต่อยขวาลำตัว นี่ ยุบยังมาแล้วในเสร็จทันทีครับแฟนๆครับ นี่จาก กัมพูชาแข้งขวาโอ้ยลำตัวอีกลงไป มาขยมเต้นเข่าขวารับมากไม่ดีหนูซ้ายไปขวาขึ้น โอ้ยแฟนๆเอาขวามาขวา ล็อกเต้นเข่าขวาไป ซ้ายมา ซ้ายขึ้น โอ้ จากประเทศเพื่อนบ้านครับ อย่างหนาตราช้างอ๋อดูยับไปขวาติดบังต่อยซ้ายขวาเต้นเข่าขวาไปขวาง ซ้ายหัวหน้าโยธาศอกขวางไป โอ้ ขวาไปขวาขึ้นแข้งขวาต่อยขวาต่อยขวาลำตัวนี่ยอดไอคิวครับไหล่ขวา ซ้ายซ้ายขึ้น เอ้ยค่อยบอยันครับดู
ยกสี่ยกสำคัญครับ อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับแม่สถานการณ์นี่พลิกได้ตลอดครับ
เอ้
หมัดมวยครับหมดยกสี่ครับ
โอ้แม่ ดูว่าครับบรรยากาศนี่ร้อนร้อนมากมากนะ ดีจากที่ฝนนี่ผ่านไปปล่อยครับ คู่ต่อไปทีมงานของทางด้านเทพลือศรีสอสุพจน์นะ ที่มาจากสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง รวบรวมได้ 3,000 กับ 200จากนั้นก็จะมาคู่ ของทางด้าน ขวานทองกับ ขานทอง นะ นี่น้อง สายป่านนะ จันทการสุธาวัน โอ้ย ตาไล่เมื่อนั่นแหละแนม เหงื่อมันก็ออกได้ฝนมันหมดตกบ่แห้งสิแหละ ก็ขอพลมเนี่ยมาสวนหลายรักสวนหลายใจ เอาพลมมาให้เอานะเว้ยสวนเว้ย
พัดลมล็อกผู้บรรยายด้วยนะครับบรรยากาศคล้ายๆเห็ดจะออกครับตอนนี้
โอ้ยเปียกเมดละบาดเนี่ยอุตส่าห์ใส่เสื้อลมมา โอ้ นี่ฝนก็ นี่ว่าของดีจริงครับเสียจอย เนี่ย KS สปอร์ตว่านี่ไม่ตกจริงๆนะแฟนๆครับ ภาวนาก็อยากให้ฝนตกนั่นแหละ โอ้ ถือว่าครับแฟนๆครับนี่เขาบอกว่า นี่ต้นตำรับนะแต่ได้มุมน้ำเงินครับนี่ แม่ตัวต้องยอมรับทีละของไอ้เจ้ายอดไอคิวครับ นี่จาก ประเทศเพื่อนบ้าน โอ้ แล้วก็แจ้งถึงทีมงานขวานทองกับขานทองครับนะ โอ้ บอกว่า ต้นตำรับมวยไทยครับนี่มุมน้ำเงินครับนายขนมลูกหลานนายขนมต้ม โอ้ นี่โรเบิร์ตสายควันแล้วเริ่มจะลิ้นจะออกไป นี่ แฟนๆครับเดี๋ยวสักครู่บรรยากาศวันที่8 มิถุนายนนะ โอ้
ต้องบอกว่าเล็กกว่าเยอะครับทางด้านของยอดไอคิววันนี้ แต่ก็ยอมรับหัวใจครับสู้ได้ดีครับ ยอดไอคิวธนพลรีสอร์ท มาที่อาจารย์ชัยวันสมศรีวีระสุราวุฒิ สุวนันท์พิลาครับ ชูมือให้กับ หัวหน้าโยธาช่างตุ้ยไก่ชน ใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ครับ แล้วก็เดินทางมาถึงมวยไทยคู่ที่7นะครับ ขอเสียงรับนักชกมุมแดงหานทะเลเสียดนาคา